สวัสดีวันเช้าๆครับ อันนี้มาพบกับพวกเรานะครับร้านแมกกาเด้นนะครับ อันนี้จะเป็นเคส เช้าๆเลยครับจะเป็นนะครับตัวนี้แกจะมาเช็ครั่วนะครับนี่ครับเจอยางแก้มแตกพอดีครับแล้วก็อายุยางนี่ก็ ถึงเวลาแล้วครับ ก็เลยดูยางใหม่ไปเลยครับอันนี้แกก็ได้เป็น ยางใหม่นะครับแล้วก็แม็กติดรถอีกลายนึงนะครับ สวยๆเลยครับเปลี่ยนลายดูบ้างนะครับดำหน้าเงามาเราก็ทำการพ่นสีใหม่นะครับเก็บ สนิมอะไรให้เสร็จสับนะครับหน้าหลังเลยนะครับ นี่ครับมีทีมงานช่างคอยดูแลตลอดครับ นี่รอๆครับ กันสนิมหน่อยนะฮะ ก็จะเป็นลายนี้นะครับ เรามาดูกันว่านะครับตอน ใส่ไปแล้วเนี่ยมันจะเข้าหรือเปล่านะครับแต่ว่าหล่อแน่นอนครับดำหน้าเงานะฮะ เป็นไงครับ โคตรหล่อฮะ ตัดกับสีรถครับ สวยๆนะฮะ วิ่งนี่วิบวับเลยฮะ เป็นความชอบของคนนะฮะแต่แกบอกว่าชอบสไตล์นี้เลยนะครับ นี่ครับหล่อๆกันเลยครับ โดนใจลูกค้าครับ
ชื่นชอบแล้ว ก็มีเพลงรักจาก
เข้ามากครับลายนี้
อาจจะเคยเป็นแฟนคลับ
เป็นแม็กติดรถนะครับแข็งแรงแน่นอนนะครับ
ลองไปดูปฏิกิริยาจากพื้นที่อีสานนะของบางคนที่ก็
แน่นมากครับมันดูเต็มตาขึ้นนะครับ
จังหวัดมหาสารคาม
สวยมากครับ
ค้าขาย
อันนี้ก็ถ้าหากใครสนใจนะครับหรือว่าต้องการลายประมาณนี้นะครับติดต่อสอบถามเข้ามาได้ที่เบอร์ด้านล่างนะครับเดี๋ยวจะทิ้งเบอร์ไว้ให้เนาะ
แต่ก่อนเนี่ยตัวเอง
สุดยอดครับ
ชื่นชมพรรคไทยรักไทย
ไปครับ
แล้วก็คุณทักษิณแต่